ก็สวัสดีทุกคนด้วยนะ วันนี้เราก็ มาอยู่ในเกมเศรษฐี วันนี้ผมจะมาเล่น อีโว พระอภัยมณีนะ ว่า มันจะโหดหรือเปล่า ดูเกมมันบอกว่าเป็นตัวละคร ล้มละลาย tier หนึ่งอะโหระดับ tier หนึ่งเลย แต่ว่าเรามีแค่ อีโว เนาะ ประสิทธิภาพมันอาจจะ น้อยลง อย่างมากเลยแหละ มากเลย ไม่เหมือนตำนาน ตำนานที่ไม่มีคอร์ส ก็เหมือนคนที่ไม่มีใจ อะไร กูพูดอะไรเนี่ย โอเค ไปเล่นเลย เล่นนานไหมเลย สำหรับพระอภัยมณีเนี่ย จากใจผมที่ผมเล่นบ่อยที่สุดนะ เป็นตัวที่ผมเล่นบ่อยที่สุดใน ID นี้แหละ ผมค่อนข้างชอบนะ มันแบบ มันเล่นสนุกอะ่ะ มันเล่นสนุก แล้วมันถามว่ามันโหดไหม ผมว่า มันเหมือนโคเลย ระดับเดียวกันกับโพอ่ะ มันก็อธิบายยากเนาะ ก็มาดูกันว่ามันจะโหดหรือเปล่า อ่ะ ตอนนี้มาเจอกับ อีโวซิสเนาะ อันนี้น่าจะสบายนะ เพราะเราก็ทอยคนสองด้วย ก็ไปเขาทอยไปนะ มา เฮ้ยอย่าบอกนะว่าจะวิกเราอ่ะ โดนไป เอา เลือก skill หนึ่งเนาะ skill เขาเรียกอะไรวะ สมุดอันที่หนึ่งเหรอ จี้อันที่หนึ่งละกัน จี้อันที่หนึ่งก็ ทำให้ฝ่ายตรงข้ามแบบเวลาเดินผ่านเราอาจจะเด้งไปคุกล้างเนาะ มา โอ้ไม่ออกนี่ไง อีโวก็อย่างนี้แหละ มันไม่ออก ย้ำอีกครั้ง ออกไหม ออก ครั้งนี้ออก เชิญเข้ามา ติดกุหลาบหรือเปล่า ติด โหย คอมโบ บอกเลย
เจ๋งอะ ตาฉันแล้ว
อีกที ชนวิญญาณ
12
ชนวิญญาณสาบ เรียกเข้ามา ยอมหรือเปล่า ยอมหรือเปล่า ยอม เป็นไง เกมไว
ฉันคือสุดยอดนัก
มันยังไม่เห็นผลว่ามันยังไม่เจอตัวโหด มา ดูว่าเราจะเจอตัวโหดหรือเปล่า ถ้าภัยเนี่ย <coughs> ในอีเวนต์เนี่ยมันมีคอร์ส2ด้วย คอร์ส2ของมันก็คือป้องกัน อะไร ป้องกันขโมย marble 60% ให้มาโคตรเยอะ น่าจะดีนะ ดีกว่าคอร์สแรกหรือเปล่า อันนี้ก็ไม่รู้นี่ เรามาเจอกับ เทพีสงกรานต์บอกเลยตัวนี้ไม่ค่อยได้เจอเนาะ แต่อีกดีเรามีเราก็เล่นบ่อยอยู่ มีกันเอฟเฟกต์อันตรายหรือเปล่า ไม่มีโอเค ไม่มีแบบนี้เรา ไม่ต้องกลัวเรื่อง เขาจะสลายเรา ขอแค่เราสาบให้เขาเป็นหุ่นกระบอก มา
พื้นที่พิเศษ
เทพีสงกรานต์ ผมบอกเลยเทพีสงกรานต์เนี่ยตัวโหดเลยแต่ไม่มีคนเล่นอ่ะ ไม่มีใครเล่นเลยไม่ค่อยมีใครเล่น ส่วนตัวผมอะจากใจที่มีแล้วก็เล่นแล้วมันรู้สึกว่าโอ้โหปวดสมองมากเวลาเล่นอะ เทพีสงกรานต์เล่นยากมากอะ มันต้องแบบวางแผน ต้อง สลายตรงนี้ตรงนั้นอีกโอ้โหยุ่งยาก ปวดสมอง มา ถึงตาเราหรือยัง ถึงแล้วเราเอา กันสลายไปเนาะเป็นไง คิดว่ากลัวเหรอเรามีกันสลาย มา
พื้นที่พิเศษ
นี่แหละตัวโหดเลยเนี่ย เราจะสู้ไหวหรือเปล่า โอ้โหไม่ออกโอ้โหไม่ออก ยำแย่โอ้โห เวนแล้วทุกคน เอามาดู
สร้างแลนด์มาร์ค
ออกอยู่ใช่ปะออกอยู่ปะ เขาไม่สร้างโล่ด้วยนะ อุ้ยเขามีนี่ว่ากันเอฟเฟกต์อันตรายเวิร์นกรรมไม่ติดกุหลาบด้วย ติดสลายด้วยโอ้โห ชิบหายแล้ว มันจะมาเมืองนี้ใช่ปะใช่ โอเคโอเคโอเค โดนแล้วเราโดนแล้ว เอ้าเขาไม่ไปลายนั้นน่ะ เอ้าเขามาตรงนี้โดนเราเรียกนะ ไม่เข็ดไม่หลาบโดนเราเรียกแน่นอน เฮ้ย จะโดนเรียกหรือเปล่านี่ไงมันมีป้องกัน โอ้ย สู้ยากเอ้ามาอยู่นี่ว่าไม่ติดเลยไม่กุหลาบเลย โหยาก แต่เขาไม่มีเนรเทศนะ ไม่มีเนรเทศแบบนี้ก็ ง่าย ง่ายเลย
ตกพื้นที่พิเศษ
สร้างดินแดนเท่านี้เขาก็สลายไม่ได้แหละมาไว้ตรงนี้เชิญ
ตาฉันแล้ว
ติดกุหลาบให้หน่อยได้ไหม ติดให้หน่อยเถอะ ติดคือจบอ่ะ สาไป ติดไหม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 โอ้ไม่ติดเลยกุหลาบ กุหลาบไม่ติดเลย 75% เลยนะ โอ้รอบนี้ติดว่ะ ขังคุกขังคุกขังคุก
พื้นที่พิเศษ
เป็นไง ทุกคนขนาดอีวัวเนี่ยขังไหมขังเรียบร้อย สม tier หนึ่งยัง
ฉันคือสุดยอดนักลงทุน
คิดว่าไงอะ นี่ขนาดอีโวนะเนี่ย <laughs> โคตรอวยอะ อวยเกิน ก็ อีกสักตา อีกสักตา อีกสักตามันว่ะ เห็นไหม มันเล่นเพลินดีอะ มันเล่นมันดีอะ แล้วแบบสะใจมากเวลาแบบสาบเขาได้แล้วก็เชิญเขามา ให้ติดกุหลาบ โอ้โห บอกเลยคอมโบสาบ แบบเรียกมาให้ติดกุหลาบ โอ้โห โคตรสนุกอ่ะ
มาดูกันว่าใครจะได้เล่นก่อน
โอ้ เจอกับไดลิส คนที่สอง ลีกเปิดยังวะ ไปจอยลีกสักตาก่อนปิดคลิปไหม มา ตอนนี้ก็น่าจะสบาย เจอตัวแบบนี้มัน ฝั่งตรงข้ามเขาทำอะไรเราไม่ได้อยู่แล้วไง มันตัวมันห่างชั้นกันเกินไปอ่ะ นี่แหละเมตาเกม
3
ไป เลือก skill หนึ่งมา ทอยไปที่10
Double 10
เขามีคูณเมืองอยู่นี่วะ
ใช้การป้องกันนะ
ไม่ออก
ไม่
ไป สร้างวิญญาณ
ยึดเมืองได้แล้ว
ไม่ออก
แลนด์มาร์ค
สมแล้วที่เป็นอีโว อย่างนี้แหละ ถ้ามีตำนานนะ น่าจะออกอ่ะ ตำนานมันเปอร์เซ็นต์เยอะไง
ตาฉันแล้วสร้างแลนด์มาร์ค
ถอยสองไป เรียกเขามาติดกุหลาบ
Double 2
ดึง สามเขาเรียกมา ติดกุหลาบ ไม่ติด เฮ้ย กุหลาบนี่เป็นอะไรเนี่ยไม่ค่อยออกเลย ล้มไป สู้ไม่ได้ ลีกเปิดยังวะ
ฉันคือสุดยอดนักลงทุน
ไม่รู้ มา เดี๋ยวไปลงลีก ลีกสักตา เราอยากเจอตัวโหดๆไง อยากเจอโค อยากเจอแบบ ตัวอะไร ผิว ห้าวจังอะ ห้าวจัง ห้าวจริง แล้วเราก็ห้าวซะด้วยดิ สรุปเจอพาร์ทด้วยกัน อะไรแบบเนี้ย นั่นไง โหย พูดถึงพาร์ทจริงด้วย นี่น่าจะเป็นตำนานหรือเปล่า
มาดูกันว่าใครจะได้เล่นก่อน
ตำนานด้วย
ที่สอง
โหย จี้ครบเลย
ยินดีต้อนรับสู่ LINE เกมเศรษฐี
นี่จี้อะไรเนี่ย เอาดิ มา เราคนสอง เราคนสอง มีโอกาสที่เราจะชนะสูง
12
เขาเอาจี้รถบัสมากัน ยกเว้นใช่ปะ
2
มีโอกาส 82 ยกเว้นค่าพันทาง2ครั้ง อ๋อ
ไม่มาสำเร็จ
ยกเว้นแล้วทำไม ขอแค่ไอ้นี้ติดก็พอ บอกเลย ถ้าติดแล้วโลกก็เปลี่ยน บอกเลย มาดิ มาดิ มา โห ดูดิ สร้างวิญญาณ สร้างเอา สร้างเอาเลย อ่ะมาถึงตาเราแล้ว เอ้าเขาไม่เอาเนรเทศออกอะ เราจะเอาอะไรไปดีวะ อันนี้แหละ ถอย2ไป
Double 2
โอเค ไว้หน่อยไว้หน่อยสวย
ได้มาสำเร็จตาฉันแล้ว
โอ้ยเสียอย่างเดียวเมื่อกี้ รองเท้าโคน่าจะออกโอ้ไม่เบิ้ลว่ะแบบนี้ชิบหายแล้ว ดึง สองขั้นหาย โอเครองเท้าโคออกมาออกสวย จังหวะนี้แหละวัดใจไปเลย มาซับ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  ซับสวยชนะ แบบนี้เขาทำอะไรเราไม่ได้แล้ว ขายเมืองล้มหนี ติดกุหลาบนี่คือโลกเปลี่ยนจริงๆสรุปกูมารีวิวพาร์หรือมารีวิวจี้กุหลาบต้องสาบวะเนี่ย ก็ต้องให้เครดิต จี้กุหลาบต้องสาบอะมันโหดจริงมาอีกตาโหเห็นไหมเพลินเพลิน เพลินจัดอะ จบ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 โอ้โห บอกว่าขอเจอตัวโหดให้ตัวโหดมา2ตัวเลยแล้วนี่เพิ่งวิน3ด้วยนะ จัดตัวโหดมาให้เลย
LINE เกมเศรษฐี
คนได้คน2โอเค ถือว่าดีนะได้คน2อ่ะ เดี๋ยวเจอการสลาย45ใช่ปะ กี่เปอร์เซ็นต์วะ การสลายเท่าไหร่40หรอ การยกเลิก skill สลายอ่ะ40น้อยนะน้อยนะ40อ่ะ เหมือนตำนานจะ45ใช่ หรือ55ไม่รู้ช่างเถอะ เราไม่มีสิทธิ์ได้แตะตำนานอยู่แล้ว <laughs> พูดแล้วมันเศร้า
การได้มาสำเร็จ
อ่ะ เขาจะทำอะไร
การได้มาสำเร็จ
อุ้ยสร้างรัวๆเลยวะ3ทีนี้เราจะทำไงดี เราซื้อเมืองเขาได้ปะ
สำเร็จ
ไม่มีอะไรแพงเนาะโอเคซื้อได้
Double 12
หรือเอาไงดีอะ ว่าต้องซื้อเมืองเขาอะไม่งั้น
การได้มาสำเร็จ
ถ้าลุ้นเป็นยานมันจะเสี่ยงเกินไป โอ้โห
การได้มาสำเร็จ
มีสิทธิ์แพ้นะเนี่ยแบบเนี้ยการสลายไป โอ้โหไม่ออก เวรกรรม แบบนี้เวรกรรม เป็นยานมาหน่อยดึงดึงไม่ดึงชิบหาย แบบนี้ชิบหาย ไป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 เอาไม่เอาไม่เอาไม่ สร้างแค่เมืองเดียวพอ
การได้มาสำเร็จ
เดี๋ยวโดน เชิญหน่อยเชิญหน่อย เชิญติดหน่อยสวยติด รองเท้าไม่ออกอีก
ตาฉันแล้ว
เวรกรรม ไปชน เขามีกันเอฟเฟกต์อันตรายนี่ ขอให้ไม่กัน นั่นแหละไม่กัน
ขโมยสำเร็จ
เชิญมาติดกุหลาบติดสวย เรียบร้อยครับทุกคน บอกเลย
ชิโย
หามาไว้ เล่นกับโคก็ดี บอกเลยถึงจะทับไอ้ skill เชิญก็ตาม เอา มอบ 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 ไม่ยอมด้วยเฮ้ย เกิดอะไรขึ้น ทำไมเขาถึงไม่ยอม
การได้มาสำเร็จ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ โอ้ย3ขอบคุณครับ
การได้มาสำเร็จ
จะถอยไปไหนต้องถอยไปไกลๆหน่อยนะไม่งั้นโดนบอกเลย
6
โลกเขาชาร์จไม่เต็มนะ โอกาสของเรามาถึงแล้ว
การได้มาสำเร็จ
เล่นนี้หรอ เขาไม่ได้เอาเกาะลอยฟ้าในประเทศมาโอ้โห ไม่ออกว่ะ ออกไหม รองเท้าโคออกอยู่เชิญจ่อไปเรียบร้อยเรียบร้อย โดนแน่ เรียบร้อย
ขโมยสำเร็จ ยอด
โหย โคตรสนุกอะสมแล้วที่เป็น tier หนึ่งเอาจริงๆถึงผมจะแบบเล่นมันบ่อยแต่ ไม่เบื่อมันสนุกจริงอะมันแบบพลิกแพลงมันแบบได้วางนู่นวางนั่นวางนี่ วางอะไรกันไปอะสนุกจริงอะคลิปนี้เป็นไง ผมว่าหาได้นะตัวนี้โหดโหดจริงสมแล้วที่เป็น tier หนึ่งนี่ขนาด อีโว นะไม่อยากจะคิด ถ้าเป็นตำนานแล้วก็มีคอร์สด้วยโอ้โห perfect แล้วก็ นี่เลย MVP การ์ดเชิญปาร์ตี้ต้องสาบเนาะบ้านต้องสาบ ติดกุหลาบคือจบรับจบติดกุหลาบอะโอเคคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามดูเยอะๆด้วยนะแชร์ไปเลยให้คนอื่นเขามาดู เพื่อผมจะได้เปิดสร้างรายได้มาเติมตำนานรีวิวให้ทุกคนดูอ่ะไปแล้ว